บทเรียนจากการประชุมประชาชนร่างผังเมืองรวมกรุงเทพมหานครฉบับปรับปรุงครั้งที่ 4 เมื่อวานนี้นะครับวันที่ 6 มกราคม พุทธศักราช 2567 เนี่ยก็มีการจัดการประชุมประชาชนให้ความเห็นเกี่ยวกับร่างผังเมืองรวมกรุงเทพมหานครฉบับปรับปรุงครั้งที่ 4 นะครับที่สนามกีฬาเวทดินแดง ก็จริงๆแล้วเนี่ยมีการประชุมก่อนหน้านี้นะครับในช่วงสุดสัปดาห์ของปลายปีที่ผ่านมาก็มีการประชุมรายกลุ่มเขตมาแล้ว ก็โดยบทบาทหน้าที่ต่างๆที่จะต้องทำนะครับก็ได้เข้าร่วมประชุมผ่านระบบออนไลน์ทั้ง2ครั้ง แล้วก็มีประเด็นที่อยากจะนำมาสรุปแล้วก็เป็นบทเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับ ประเด็นที่1ครับที่ต้องคุยกันก็คือว่าผมคิดว่ากรุงเทพมหานครในฐานะผู้จัดทำในฐานะคนที่จัดการในการประชุมครั้งนี้เนี่ยยังมีข้อบกพร่องหลายๆข้อ ข้อที่1ครับ การเปิดประชุมเนี่ยเยินเยอะเสียเวลามากเลยครับเป็นการประชุมแบบราชการก็คือมีกล่าวรายงานมีพิธีการกล่าวเปิดโดยผู้ใหญ่ผู้โตของกรุงเทพมหานครซึ่งมันเสียเวลาครับประชุมครั้งที่2เนี่ยนะครับเมื่อวันที่6เนี่ยก็คือใช้เวลาเกือบ10โมงกว่าจะกล่าวเปิดเสร็จจนคนในห้องประชุมเนี่ยโวยวายครับว่าเสียเวลาแล้วการประชุมเมื่อสุดสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับก่อนปีใหม่เนี่ย ก็แจ้งไว้ว่าเริ่มประชุม 9 โมงทั้งทางออนไซต์และออนไลน์ปรากฏว่าคนทางออนไลน์ครับเขาไม่ต้องไปลงทะเบียนไม่ต้องอะไรต่างๆเขาเข้าไปตั้งแต่ 9 โมงตามเวลาที่ท่านแจ้งปรากฏว่าก็นั่งรอครับกว่าจะเริ่มเปิดประชุมนะครับคือกล่าวรายงานต่างๆเนี่ยก็ 9 โมงครึ่งกว่าจะเริ่มประชุมก็ยิ่งช้ากว่านั้นอีกอันนี้คือการจัดการที่ควรจะลดเวลาแล้วก็ลดระเบียบราชการหรือว่าลดความเยินเยอะลงนะครับ ประเด็นที่2ครับ กรุงเทพมหานครมิได้ชี้แจงประเด็นสำคัญของการมีส่วนร่วมของประชาชนว่าทำเพื่ออะไรแล้วก็มีผลอย่างไรบ้างนะครับจะเอาไปทำอะไรต่อนะครับจากความเห็นนี้สิ่งที่ต้องชี้แจงมี2ประเด็นครับประเด็นที่1ก็คือว่ากระบวนการการมีส่วนร่วมของประชาชนในการร่างผังเมืองรวมเนี่ย มันคือกระบวนการที่ไม่มีใครมีอำนาจเหนือใครครับ สาระสำคัญของมันก็คือว่าในการวางผังเมืองเนี่ย นักผังเมืองผู้วางผังกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยเท่ากันครับไม่ได้มีใครมีอำนาจเหนือใคร แต่ว่าสิ่งที่จะเป็นการมาคุยกันก็คือการรวบรวมข้อมูลความเห็นของแต่ละคนครับแต่ละฝ่ายแล้วคนที่จะมีอำนาจตัดสินคือคณะกรรมการผังเมืองเท่านั้นซึ่งประกอบด้วยปลัดกระทรวงทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างพื้นฐานนะครับผู้ทรงคุณวุฒิด้านต่างๆแล้วก็หน่วยงานของภาคเอกชนใหญ่ๆที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาพื้นที่ คณะกรรมการชุดนี้ล่ะครับเป็นคนฟันธงทั้งหมดว่าจะเอาตามนักผังเมืองที่เสนอไปหรือจะเอาตามผู้ร้องหรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่คัดค้านมาและหลายครั้งหลายหนครับที่คณะกรรมการผังเมืองเอาตามที่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียร้องคัดค้านซึ่งแสดงว่าผู้วางผังเมืองกับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียหรือผู้คัดค้านเนี่ยไม่ได้มีใครมีอำนาจเหนือใครครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่กรุงเทพมหานครควรจะแจ้งคือตรงนี้ครับว่าวันนี้ที่มาประชุมเนี่ยไม่ต้องด่ากัน แสดงความเห็นแล้วความเห็นทุกความเห็นจะถูกรวบรวม เข้าสู่คณะที่ปรึกษาผังเมืองรวมกรุงเทพมหานครเพื่อพิจารณาขั้นต้นก่อนให้ความเห็นเฉยๆนะครับไม่มีอำนาจในการฟันธงให้ความเห็นต่อ คำร้องและต่อสิ่งที่นักผังเมืองได้ทำร่างมาแล้วความเห็นนั้นก็จะถูกรวบรวมกับความเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียครับส่งให้คณะกรรมการผังเมืองพิจารณา อันนี้กรุงเทพมหานครไม่ได้ชี้แจงอย่างเป็นหลักเป็นฐานตั้งแต่ก่อนประชุมมาชี้แจงเอาตอนท้ายแล้วทำให้บรรยากาศของการประชุมเนี่ยไม่ได้แสดงความเห็นเพื่อเอารวบรวมกันไปเพื่อที่จะสู่คณะกรรมการชุดต่างๆเพื่อพิจารณาต่อไปโดยที่ความเห็นทุกความเห็น ไม่ได้มีใครมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจเหนือใครทางนั้น อันนี้ที่ไม่ได้ชี้แจง ประเด็นที่2ที่กรุงเทพมหานครมิได้ชี้แจงอย่างถูกต้องเหมาะสมคือ หลักการในการวางผังเมืองเนี่ยมันคือต้องเอาสิ่งที่เป็น given หรือสิ่งที่อยู่ในกฎหมายอื่นมาใส่แล้วทั้งหมดตัวอย่างเช่นครับถ้าวางผังเมืองตามที่อื่นที่มีพื้นที่ป่าไม้เนี่ยพื้นที่ที่ต้องถูกล็อกก็คือพื้นที่ตามกฎหมายป่าไม้ต้องถูกเอามาใส่ไว้แล้วหลายๆอันที่ผังเมืองรวมกรุงเทพมหานครที่เป็นฉบับร่างเนี่ย ต้องเอาสิ่งที่หน่วยงานอื่นๆทำไว้มาใส่เพื่อจะคงหรือเพื่อจะพัฒนาต่อไปตามแต่ละสาขาเพราะการผังเมืองเป็นเรื่องของการบูรณาการตัวอย่างเช่นครับพื้นที่ฟลัดเวย์ตะวันออกที่เป็นเขียวลายนะครับ ก็มีคนตั้งคำถามว่าทำไมมันถึงลดลงและเป็นรูปทรงยึกยือ สิ่งที่กรุงเทพมหานครควรจะชี้แจงก็คือว่าคนที่จะขีดพื้นที่ระบายน้ำซึ่งเป็นหลักวิชาการวิชาชีพทางการระบายน้ำได้คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการระบายน้ำเขาเป็นคนขีดมาให้ครับว่าต้องได้พื้นที่เท่านี้ในแนวนี้ที่ลดลงเพราะว่าระหว่างที่ผ่านมาเขาไปทำเครื่องกล ขุดลอกคูคลองทำทางระบายน้ำต่างๆแล้วมันเล็กลงได้ นี่คือสิ่งที่ต้องชี้แจงว่ามันมี given ต่างๆหรือว่าเส้นทางถนนที่คนร้องกันมากว่าไปตัดถนนเพิ่มเนี่ยไปเข้าที่ดินของนักพัฒนาที่ดินรายใดรายหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยสิ่งที่ นำมาใส่ตรงนั้นเนี่ยโดยหลักการก็คือไปเอาพื้นที่ที่ถูกประกาศเวนคืนตามพรดต่างๆซึ่งย้อนหลังไปเป็น10ปีแล้วครับหลายๆอันเนี่ยย้อนหลังไปถึงหลายรัฐบาลที่แล้ว มาใส่เพราะว่ามันคือแนวที่ได้รับการประกาศเวนคืนตามกฎหมายแล้วไม่ได้ลอยๆขึ้นมาในยุคของรัฐบาลนี้ครับ การทำผังเมืองรวมฉบับนี้เนี่ยทำมาตั้งแต่ นานมากแล้วครับแล้วก็มีการประชุมประชาชนตั้งแต่ปี 62 นะครับก่อนปี 62 ก็ทำมาแล้วอีกก่อนที่จะมีกฎหมายใหม่เพราะฉะนั้นแนวถนนเหล่านี้เนี่ยเป็นกิฟเว่นที่ถูกนำมาจากพรดต่างๆที่ประกาศเวนคืนพื้นที่เพื่อทำการขยายถนนมาแล้วไม่ได้เกิดขึ้นจาก การวางผังเมืองครั้งนี้หรือเพิ่งเกิดขึ้นแต่อย่างใดเพราะตอนที่ทำร่างก่อนที่จะมีพรบ 62 ก็ทำมาแล้วครับก็มีตรงนี้แล้ว อันนี้คือสิ่งที่กรุงเทพมหานครไม่ได้ชี้แจงอย่างเหมาะสม ทีนี้ประเด็นต่อมาก็คือว่าแล้วมีประเด็นอะไรที่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเขา พูดแล้วน่าสนใจบ้างผมขออนุญาตหยิบประเด็นใหญ่ๆ2ประเด็นครับ ประเด็นที่1ก็คือความเป็นธรรมในการวางผังเมือง หลายๆคนครับร้องเรียนออกมาว่าพื้นที่ของเขาเนี่ย ต้องเสียสละเพื่อคนอื่นโดยเฉพาะยิ่งคนที่อยู่ในพื้นที่เขียวลาย บอกว่าฉันเนี่ยทำอะไรไม่ได้เป็นทางน้ำหลากให้กับคนอื่นฉันไม่ได้ชดเชยอย่างเหมาะสมหรือถ้าเกิดจะให้ฉันเป็นพื้นที่รับน้ำให้คนอื่นก็มาซื้อที่ดินเวนคืนที่ดินฉันไปเลยหรือจ่ายคืนเป็นรายปีอันนี้เป็นประเด็นสำคัญครับ ว่าประชาชนเสียสิทธิ์เพื่อส่วนรวมเหมือนเป็นทางน้ำหลากให้คนอื่นฟรีๆแล้วไม่ได้กลไกในการชดเชยนี่คือสิ่งที่จะต้องขับเคลื่อนเพื่อจะแก้ไขตรงนี้แต่ลองมองย้อนกลับไปครับผังเมืองรวมที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยไม่เคยมีกลไกนี้เลยกลไกในการชดเชยต่อผู้เสียสละเพื่อส่วนรวมทั้งที่ผังเมืองของโลกไม่ว่าประเทศไหนก็ตามเขามีกลไกนี้แต่ผังเมืองของประเทศไทยไม่เคยมีมาเลยตั้งแต่โบราณตั้งแต่เรียกว่า 2518 นะครับกฎหมายผังเมืองฉบับที่เคยใช้กันทั่วไปแล้วก็ใช้กันนานมาก็ไม่เคยใส่กลไกในการชดเชยเพราะภาครัฐบอกว่าทำไม่ได้ซึ่งผังเมืองในโลกทำได้หมดครับ ประเด็นที่2ครับที่ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเขาพูดแล้วมีประเด็นที่จะต้องไปขับเคลื่อนต่อนะครับ ก็คือประเด็นเรื่องของ FAR bonus คือโดยวิธีการโดยหลักการในการบังคับคนให้ทำตามหรือไม่ทำตามอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมันมีกลไกหรือเครื่องมืออยู่2อันครับ อันที่1คือเครื่องมือทางกฎหมายกฎหมายนี่จะบังคับเลยว่าต้องทำหรือห้ามทำชัดเจนคุณไม่มีสิทธิ์เลือกกฎหมายระบุไว้แบบนี้ต้องทำหรือห้ามทำซึ่งกฎหมายผังเมืองข้อห้ามส่วนใหญ่นะครับข้อห้ามทั้งหลายที่บอกเนี่ยก็จะเป็นข้อห้ามทั้งนั้นก็คือส่วนใหญ่คือห้ามทำกับเครื่องมืออีกอันนึงนอกจากกลไกในทางกฎหมายแล้วคือกลไกทางการเงินคือกลไก ค่าปรับหรือจ่ายให้ถ้าทำสิ่งที่พึงประสงค์และจ่ายค่าปรับในสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ ตัวอย่างเช่น FAR bonus เนี่ยในผังเมืองที่ร้องเรียนกันมากเนี่ยก็คือการถ้าทำพึงประสงค์จะได้เพิ่มแต่ว่าถ้าไม่พึงประสงค์จะเสียค่าปรับตัวอย่างเช่นถ้าท่านขึ้นทางด่วน ถ้าท่านจะหนีรถติดขึ้นทางด่วนแล้วก็ไปแออัดกันข้างบนเนี่ยก็เสียค่าปรับเป็นค่าทางด่วนอันนี้คือกลไกอีกอันหนึ่งเพราะฉะนั้นกลไกมีอยู่2อันครับ กลไกทางกฎหมายคือห้ามทำหรือต้องทำเลยไม่มีทางเลือกกับอีกอันหนึ่งคือกลไกทางการเงินคือถ้าทำสิ่งที่พึงประสงค์จะได้เพิ่มจะเป็นเม็ดเงินหรือได้พื้นที่ในการพัฒนาเพิ่มก็ตามหรืออีกข้างหนึ่งคือกลไกในการจ่ายค่าปรับถ้าทำตามนี้ต้องเสียภาษีเพิ่มต้องเสียค่าธรรมเนียมเพิ่มนะในทำในสิ่งที่มันไม่พึงประสงค์ ทีนี้ FAR bonus เนี่ยเป็นประเด็นที่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียบอกว่ามันเอื้ออำนวยต่อนายทุนหรือเปล่าอันนี้คือ เป็นเรียกว่าเป็นข้อควรคำนึงของการใช้มาตรการทางการเงินมาตรการด้านค่าปรับมาตรการสนับสนุนต่างๆที่ไม่ใช่มาตรการทางกฎหมายเพราะว่ามันคือข้อเสียของมันอยู่แล้วครับว่าผู้มีทุนมากย่อมมีปัญญาในการจ่ายค่าปรับมาก แล้วผู้ร้องก็ร้องในประเด็นที่ เป็นปัญหาของสังคมไทยและการใช้กฎหมายไทยครับเขาบอกว่า ถ้าถึงเวลาตอนสร้างเนี่ยมี FAR bonus เอาพื้นที่รับน้ำพื้นที่สาธารณะอื่นๆใส่เข้าไปแล้วถึงเวลาที่ดินคุณคุณปิดไม่ให้คนใช้คุณเอาพื้นที่รับน้ำออกทำยังไงแม้ว่าจะมีค่าปรับก็ไม่คุ้ม เพราะว่าเขาเอาพื้นที่นี้ไปทำ ในเชิงพาณิชย์หรือให้คนเช่าเนี่ยเขาได้เงินมากกว่าค่าปรับอันนี้เป็นประเด็นที่ต้องคิดครับหลายๆท่านถ้า สูงวัยหน่อยนะครับก็จะคุ้นกับห้างแก้วฟ้าขออภัยครับห้าง New World ที่อยู่ตรง แยกของบางลำพูครับห้างเนี้ย กฎหมายให้สร้างได้4ชั้นด้วยวิธีกลไกอะไรไม่รู้สร้างได้11ชั้น ไม่รู้แอบสร้างยังไงนะครับ หน่วยงานของรัฐไม่เห็นเลยตอนสร้างพอเปิดใช้งานปุ๊บมันผิดกฎหมาย ผิดกฎหมายแล้วทำไงครับเสียค่าปรับไปเรื่อยๆทุกวันครับค่าปรับเนี่ยยังไม่เป็นเศษนิดเดียวของค่าเช่าที่เขาได้เพิ่มจากส่วนต่าง4ชั้นเป็น11ชั้นเขายอมจ่ายค่าปรับไปเรื่อยๆครับเรายังคาดการณ์กันว่าถ้าห้างนี้ไม่ไฟไหม้นะวันนี้ยังอยู่แล้วก็จ่ายค่าปรับทุกวันแล้วก็ได้เงินค่าเช่าเกินกว่าค่าปรับหลายร้อยเท่าทุกวันไปอันนี้คือสิ่งที่ต้องเข้าใจว่า FAR bonus เนี่ยมันคือมาตรการที่อาจจะต้องพิจารณามากๆว่ามันเหมาะสมต่อการใช้งานกับกรุงเทพมหานครหรือไม่นะครับ ทีนี้มาดูอีกข้างหนึ่งที่จะต้องเป็นการชี้แจงในหลักวิชาการให้เข้าใจครับเพราะว่ามีการร้องเรียนแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับการที่มีพื้นที่สีแดงกระจายไปอยู่ในพื้นที่สีเหลืองบ้างสีส้มบ้างสีน้ำตาลบ้างเป็นจุดแต่ละจุดนะครับอันเนี้ย ในหลักวิชาการแล้วก็วิชาชีพในการผังเมืองณปัจจุบันเนี่ยเราคงเคยได้ยินคำว่าเมือง15นาทีนะครับแล้วก็ปารีสเนี่ยประสบความสำเร็จในการพัฒนาเมืองแบบนี้มากวิธีการของเขาก็คือเขาบอกว่า ชีวิตของคนปกติในชีวิตประจำวันนะครับจะไปเรียนหนังสือจะไปทำงานจับจ่ายซื้อสินค้าที่กินข้าวของในชีวิตประจำวันไปพักผ่อนหย่อนใจสวนสาธารณะไปศาสนสถานในวันเสาร์อาทิตย์ใกล้บ้านเนี่ย จะอยู่ในระยะภายในชุมชนของตัวเองภายในชุมชนก็จะมีทั้งแหล่งงานซึ่งต้องเป็นพื้นที่พาณิชยกรรมนะครับ พื้นที่ค้าขายต่างๆร้านค้าภายในชุมชนและอื่นๆที่เป็นพาณิชยกรรมของชุมชนครับเพื่อให้ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเดินทางไปในระยะใกล้นานๆทีครับเสาร์อาทิตย์หรือศุกร์เย็นที่จะต้องไปกินข้าวกับเพื่อนที่จะเจอกันทุกวันหยุดเนี่ย ก็ค่อยออกจากศูนย์กลางชุมชนไปจุดสีแดงเหล่านั้นที่บอกว่ากระจายไปทั่วเนี่ยส่วนที่1ก็คือพื้นที่ที่เป็นตำแหน่งของสถานีรถไฟฟ้าทั้งในปัจจุบันและในอนาคตที่วางเอาไว้แล้ว อื่นๆที่ไม่ใช่ สถานีรถไฟฟ้าก็จะเป็นบริเวณทางแยกทางร่วมสี่แยกสำคัญของชุมชนแต่ละชุมชนอันนี้คือหลักการของโลกที่พยายามทำกันอยู่ว่าจะกระจายเอาองค์ประกอบพาณิชยกรรมแล้วก็พื้นที่ส่วนกลางที่คนต้องใช้ในชีวิตประจำวันทุกวันเนี่ยไปอยู่ใกล้บ้านมากขึ้นไม่ต้องซื้อสินค้าที่ต้องเดินทางเข้าสยามเดินทางเข้า ย่านสีลมเพื่อที่จะทำงานและจับจ่ายซื้อสินค้าในระยะไกลนี่คือหลักการปกติที่ผังเมืองทำอยู่ทุกวันนี้นะครับในโลกไม่ว่าจะเป็นหลักการเมือง15นาทีหรือหลักการ TOD Transit Oriented Development ที่จะมีศูนย์การค้าพาณิชยกรรมและแหล่งงานอยู่บริเวณสถานีรถไฟฟ้าถ้าเราไปประเทศญี่ปุ่นเราจะเห็นเลยครับตำแหน่งสถานีรถไฟฟ้าจะมีพาณิชยกรรมและแหล่งงานอยู่บริเวณนั้นจะใหญ่จะเล็กขึ้นกับความสำคัญและจำนวนผู้โดยสารของแต่ละสถานีอันนี้เรื่องปกติครับที่จะเกิดขึ้นแล้วก็หลักการของผังเมืองนี้ก็ดูไปในทิศทางนั้นนะครับ ประเด็นต่อมาก็คือที่ถกเถียงกันมากแล้วก็พูดกันมากก็คือการมีพื้นที่สีแดงรอบสนามกอล์ฟครับอันนี้ได้ยินดังนั้นก็ตกใจครับว่าเฮ้ยมันเกิดเหตุการณ์นี้ยังไงมันเกิด การที่บิดเบือนอะไรหรือเปล่ากับหลักวิชาการตรงนี้ก็ลองไปดูครับจากข้อมูลของพรรคก้าวไกลก็ดูเลยครับว่าคืออะไรแล้วก็ฟังจากคนที่อยู่ในห้องนะครับที่ออกมาได้ออกมาให้ความเห็นปรากฏว่าพื้นที่ตรงนั้นนะครับมันคือโครงการ North Park โครงการ North Park คืออะไรไม่ใช่แค่สนามกอล์ฟครับโครงการนี้มีมาเกือบ30 ปีแล้วครับเป็นโครงการพัฒนาที่ดินโดยเอาสนามกอล์ฟและ sport club เอาไว้ตรงกลางแล้วก็จัดสรรที่ดินโดยรอบเดิมเมื่อเกือบ30 ปีที่แล้วเนี่ยจัดสรรที่ดินเพื่อการอยู่อาศัยแบบบ้านคนรวยรวยแบบ top เลยครับเพราะว่าแปลงที่ดินแต่ละแปลงเนี่ย3 ไร่ขึ้นไปใหญ่มากครับให้สร้างบ้านแต่ขายที่ดินเฉยๆนะครับแล้วก็สร้างบ้านตามใจตัวเองโดยมีแบบให้เลือกเป็นแบบคนรวยมากอยู่กลางเมืองเลยแล้วก็อยู่ล้อมรอบสนามกอล์ฟ แต่โครงการนั้นเจอวิกฤตต้มยำกุ้งครับไม่ประสบความสำเร็จเขาเลยเปลี่ยนเป็น อาคารสำนักงานแทนแปลงที่ดินเดิมครับโดยรอบสนามกอล์ฟอันนี้เป็นรูปแบบในการพัฒนาสมัยก่อนที่ไปสร้างพื้นที่สีเขียวหรือสมัยก่อนนะครับถ้าทุกท่านนึกถึงอัสสัมชัญทิพวรรณก็คือไปสร้างโรงเรียนอัสสัมชัญเพื่อดึงดูดคนมาอยู่อันนี้ก็หลักการเดียวกันครับก็สร้าง sport club กับสนามกอล์ฟเพราะว่าเกรดของคนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายณเวลานั้นคือคนที่ต้องรวยมากครับตีกอล์ฟไป sport club นะ แล้วแปลงที่ดินเนี่ย3 ไร่ขึ้นไปพอเจอต้มยำกุ้งเขาก็เปลี่ยนทิศทางของโครงการครับทิศทางของเขากลายเป็นสำนักงานครับวันนี้มีสำนักงานอะไรสร้างแล้วเป็น10 ปีแล้วนะครับสร้างเป็น10 ปีแล้ว สามัคคีประกันภัยครับหรือว่าชับสามัคคีประกันภัยเป็นสำนักงานใหญ่ตึกสูงอยู่ในบริเวณนั้นสำนักงานใหญ่ของบริษัทเอโก้ครับบริษัทพลังงานทางเลือกที่อยู่ในตลาดหุ้นก็เป็น ตึกใหญ่ครับอยู่ในบริเวณนั้นสำนักงานใหญ่ของบริษัทไทยน้ำทิพย์ครับขายน้ำอัดลมขายน้ำดื่มนะครับอยู่ในบริเวณนั้นด้วยซึ่งเป็นอาคารสูงทั้งนั้นเลยครับเพราะฉะนั้นการให้สีแดงตรงนั้นก็ถูกต้องนี่ครับแผนที่ที่พรรคก้าวไกลเอามาใส่ก็มีชื่อของอาคารเหล่านี้อยู่ในบริเวณนั้นเพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องเป็นพื้นที่จัดสรรที่ดินเพื่อเป็นพาณิชยกรรมและเป็นตึกสูงอยู่แล้วและได้เกิดตึกสูง ในพื้นที่นั้นจริงๆและจะทยอยต่อมาในพื้นที่ แปลงที่เหลืออยู่ด้วยครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่คงต้อง เห็นภาพว่ามันก็มี ความไม่เท่าเทียมกันในการรับรู้ข้อมูลอยู่และอีกประเด็นหนึ่งครับประเด็นสุดท้ายที่เป็นเรื่องที่น่าคิดมากๆว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยได้ทำกระบวนการและการประชาสัมพันธ์ในรูปแบบไหนจึงมีคน2คนหรือ2กลุ่มครับที่พูดไม่เหมือนกันกับการรับรู้ข้อมูลข่าวสารตัวนี้ คนกลุ่มหนึ่งบอกว่าที่ลุกขึ้นมาพูดบอกว่าไม่รู้เรื่องเลยทำผังเมืองเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยจนมาวันนี้ถึงรู้ก็อีกคนอีกส่วนหนึ่งครับหลายหลายคนเช่นกันบอกว่าเนี่ย คนที่พูดอยู่บนเวทีเนี่ยเจอฉันอีกแล้วนะฉันมาเป็นครั้งที่3ที่4แล้วฉันไปทุกครั้ง แสดงว่ามันมีคนกลุ่มหนึ่งครับที่รับรู้ทุกครั้งแล้วก็ไปแสดงความเห็นทุกครั้งกับอีกคนกลุ่มหนึ่งที่บอกว่าไม่รู้เลย อันนี้เป็นประเด็นที่คงต้องมาคุยกันว่าทำไมจึงเกิดคนกลุ่มหนึ่งที่รู้ไปหลายครั้งเลยและอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่รู้เลยขึ้นมาได้ ก็เป็นการสรุปทั้งหมดครับที่จากการที่เข้าฟังทางออนไลน์นะครับทั้งสองครั้งแล้วก็มีประเด็นที่ผมคิดว่าสำนักการวางผังและพัฒนาเมืองของกรุงเทพมหานครคงต้องไปทำการบ้านเพื่อจะชี้แจงในบางประเด็นและต้องปรับปรุงในบางประเด็นที่เป็นประเด็นสำคัญที่ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้ความเห็นยังมี ความเห็นอื่นๆอีกนะครับแต่ว่าขออนุญาตหยิบมาเพียงแค่ 3-4 ประเด็นเพื่อที่จะทำให้เราเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นแล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปสวัสดีครับ